ขูดแล้วก็
บ่สะใจ
แล้วก็
ตอนตอนปลาแดก เป็นตัวเป็นตัวเลยมั้ง
<laughs> น้ำลายแตก
น้ำลายเหี่ยบ่พี่น้องเอ้า มาบ่บ่ไหลหางคำแดกแข่งมันพี่น้อง
ชอบแบบเปรี้ยว
บ่ต้องหยังมากมายพี่น้อง แก้เมื่อยพี่น้อง
เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากเลย
มะขามเปีย อืมพวง มาพี่น้องมา ใหญ่บิน ขามเปียพี่น้อง บ่ไหว ยอดมันก็กินได้ น้อง ยอดก็อ่อนกัน กินไหม อยู่ในนอนบ่มแรงเราจะได้นอนกันไหมกินวันนี้ มาพี่น้องมามาซอยนะ มาช่วยน้องมีสุขด้วยครับ ปลาแดกไหม ตอนเป็นตอนพี่น้อง
ใช้มือขูดก็ได้ขูดขูดแล้วก็
บ่สะใจ
แล้วก็
ตอนตอนปลาแดก หามกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย อดเอา สัตว์น้ำตามนี่หูคนนั้นที่ บ่เกินสิบห้านาที Toilet I am toilet เลยแหละ
ใช่ไหม
น้องมาคุยซอยกันครับ ซี่หอมแขกก่อนนะโอ้เสียบ โอ้บ่ไปครับ เอาถุงมาอยู่ห่อกลับบ้าน ไปฝากผู้เฒ่า เอามาเนี่ย กับบรรยากาศแรงๆพี่น้องดีๆครับยกตรงทุ่งทะเล หญ้าเขียวขจีพี่น้องก็มีงัวจากสามสี่ห้าตัวนี่โอ้ โอเคเลย นะครับ กับวันนี้ครับมาเปลี่ยนบรรยากาศหนีโควิดมา มาลักกินมะขามเปียนะครับกับบรรยากาศนี่ละอยู่โรงเรียนคือเอาพี่น้อง นะครับบรรยากาศกะ มันก็อึมครึม นะครับสังคมก็อึมครึมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย กับฝากพี่น้องดูแลรักษาตัวรักษาตนนะพี่น้องนะผู้ตัวก็บ่ได้ออกไปไสครับออกจากไปซื้อกับเขา นะครับ มื้อนี้ก็ส่งกำลังแรงใจพี่น้องไทยบ้านเฮาสู่ขู่ทุกคนนะครับ พี่น้องไทยเฮานะครับอยู่กรุงทงกรุงเทพหรือว่าหยังก็แล้วแต่นะครับที่ติดเชื้อหรือว่ายังบ่ทันติดนะพี่น้องนะเอาใจช่วยสู่ขู่ทุกคนครับ หลังจากนี้ครับมันดีขึ้นก็จังค่อยว่ากันนะพี่น้อง อันไหนสิสำคัญไปก็ชีวิตเจ้าของบ่มีครับพี่น้องเอ้า บ่ว่าหลายอย่างนะพี่น้องก็อยากขอให้พี่น้องปลอดภัยนะครับคุณพระรักษาคุ้มครองทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ